พ่อ พ่อคะ
ครับ
นางก็ทำไว้อยู่พ่อ
พ่อทำงานครับ
พ่อใจเงินหรอ
พ่อจ่ายเงินแล้ว
ให้ปิดหน่อย
ให้ปิดหน่อยเหรอ
ให้ปิด
อ่าให้ปิดก็ได้โอเค นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ประมูลกีตาร์มาตัวหนึ่งเนาะในราคา สองพันห้าร้อย นะครับเป็น Yamaha Dynamic ปีสักประมาณ หนึ่งเก้าหก กว่าทีนี้ ประเด็นของมันคือสภาพของเฟรตเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ไหวละผมก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวถึงเวลาที่ควรที่จะ refret มันสักทีนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมา refret ให้ดูนะครับเจ้าตัวนี้ Yamaha Dynamic นะครับ สภาพ fret คร่าวๆนะครับสภาพ fret คร่าวๆนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับวิธีการ refret เดี๋ยวผมเคลียร์เริ่มต้นด้วยการเคลียร์สายก่อนนะครับเอาสายผ่อนลงแล้วก็ เก็บให้เข้าที่ก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ ผมถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บสายนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วเดี๋ยว เราจะมาเอานัทออกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาเฟดออกกันนะครับอุปกรณ์เอาเฟดออกจะมีอยู่แค่ อันนี้นะครับ บัตรกรีนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเอาไว้ล้างหัวเนาะ ก็จะเป็นล้างหัวบัตรกรีตามปกตินะครับ ซึ่งตัวสำคัญที่เราขาดไม่ได้ตัว ที่เป็นตะกั่วตัวที่เป็นตะกั่วเนี่ยเราจะเอาไว้เช็คดูว่าความร้อนบนเฟดเนี่ยมีความร้อนพอหรือยังนะครับ แล้วเราจะค่อยๆหนีบเฟดออกด้วยตัวนี้นะครับเป็นครีมหนีบเฟด ค่อยๆดึงนะครับเวลาทำ ต้องให้ความร้อนทั่วๆก่อนนะครับ เวลาเอาเฟดออกเนี่ยเน้นการบีบเข้าไปอย่างนี้นะครับไม่ดึงออกมานะครับไม่งั้นไม้มันจะหลุดมาด้วย เราก็จะเอาตัวที่เป็นตะกั่วนะครับคอยเช็ค ความร้อนบนเฟตนะครับ ว่าโอเคความร้อนทั่วถึงแล้วนะครับเราก็หนีบออก ระวังไม่ให้ ตัวที่เป็นบัตรกรีนี่ไปโดนนะครับ โดนไม้เนาะ อันนี้จะเป็นตัวเฟดแบบทองเหลืองนะครับ นี่จะเป็นเฟดที่เราไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่ อยู่ในอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเขาเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณเริ่มเชี่ยวชาญหรือว่าเริ่มมองออกว่าความร้อนเนี่ยมันลงที่เฟดพอหรือยังเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่เป็น ตะกั่วก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ถอดเฟดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ไม้กันนะครับ เนื่องด้วยกีตาร์ตัวคลาสสิกเนี่ยมันจะเป็นเรียบเนาะ ผมก็ต้องเคลียร์ทั้งหมดนะครับ เคลียร์ระนาบนะครับ เคลียร์ระนาบใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามาเลเวลตัว fretboard นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวที่ปรับระดับน้ำเนาะในอุตสาหกรรมก่อสร้าง แต่ว่าต้องเลือกดีๆหน่อย แล้วก็อย่างตัวนี้ผมได้ปรับระดับมันใหม่หมดนะครับ ให้มันตรงนะครับ หรือว่าคุณจะเลือกซื้อที่ Shopee ก็ได้นะครับ ก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีขายเยอะแยะนะครับ ตัวเลเวลที่เป็นของกีตาร์จริงๆก็ขายใน Shopee นะครับ ลองดูได้นะครับ วิธีการทำก็คือค่อยๆนะครับ ค่อยๆ เนื่องด้วยตัวนี้มันจะมีการเคลือบที่ fretboard เนาะ แต่ว่าผมไม่ซีเรียส เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวทำเล่นเองนะครับ ก็จะปรับระดับใหม่หมดนะครับ โอเค อันนี้กระดาษทรายเบอร์สองร้อยแปดสิบเนาะ โอเคครับ ต้องบอกก่อนว่าด้วยคอที่เป็นคลาสสิกเนี่ยมันค่อนข้างแข็งดังนั้นตัวนี้ผมไม่ค่อยได้หนุนตัวคอไว้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เลเวล เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้เนี่ยจากเดิมที่มันเป็นสีดำๆเนาะ ไม้จริงๆมันจะเป็นประมาณแบบนี้ครับ ของตัว Dynamic Number สิบห้า เนาะ ซึ่ง จริงๆแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไม้ชนิดเดียวกับตัว Dynamic Number ยี่สิบ นะครับ ชนิดของไม้เนี่ยผมมองไม่ออกผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไม้อะไรเนาะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราน่าจะเริ่มลงเฟดแล้วแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลงเฟดเนาะ เฟดเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Stewart Max Number หนึ่งสี่แปด นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของมันนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้คือตัวเฟดนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเตรียมขนาดมันก่อนนะครับ ก็คือ วัดขนาดแล้วก็ตัดนะครับ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวนิบ เราต้องนิบเฟดด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนิบเฟดนะครับ เดี๋ยวเราจะมานิบเฟดกันนะครับ เราจะนิบเฟดให้ฐานเฟดเนี่ยมันหายไปนิดนึงเนาะ เพื่อเวลาเล่นมันจะได้ไม่ยืดมาบาดนิ้วนะครับ โอเค ใส่เข้าไปมันจะมีร่องนะครับ แล้วก็กด อ่า พอกดปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้ นะครับ ฐานใต้เฟดมันจะหายไป โอเค ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ โอเค เรา เรานิบเฟดเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้มันก็มีอยู่สองแบบก็คือเก็บไว้แล้วค่อยมาตอกลงเฟดกีตาร์ แต่ว่าทีนี้ผมใช้แบบว่านิบเสร็จแล้วก็ตอกเลยง่ายกว่า เพราะว่า ตัวนี้มันใส่เฟดง่ายก็คือร่องเฟดเนี่ยมันพอดีกับตัวร่องของฐาน ฐานเฟดตัวนี้นะครับ คือฐานเฟดของตัวนี้ครับ เส้นแกนเนี้ยมันพอดีกัน ดังนั้นผมไม่ต้องใช้แรงกดเยอะนะครับ วิธีใส่เฟดเนี่ยมันก็จะมีแบบทั้งใช้ตัวนี้นะครับ กดลงไปใช้กับเครื่อง เอ่อ เครื่องสว่านก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวปั๊ม ซึ่งตัวเนี้ยผมแค่ตอกธรรมดาได้ วิธีตอกก็คือก่อน ก่อนที่ผมจะตอกเฟดเนี่ย ผมลงวาสลีนที่ fingerboard ไว้หมดเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ผมก็ใช้วิธีการลงไปง่ายๆเลยครับ เอาเฟดวางนะครับ ใช้นิ้วกดลงไปนะครับ นิ้วกดลงไปประมาณนึง แล้วก็หาไม้ที่เป็น อ่า ตัวนี้ผมเป็นไม้อีโบนี่นะครับ ไม้อีโบนี่ คือไปหาอะไรก็ได้ครับที่เป็นไม้แข็งแล้วก็อะไรก็ได้ตอก แต่ว่าตอนนี้ผมใช้ตัวตะไบตอกก็ได้ง่ายๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร วิธีการตอกตอกทีละจุดนะครับ ตอกแล้วไล่นะครับ ไล่แบบนี้ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันต้องตอกมุมด้วย แต่ว่าเดี๋ยวตอกมุมเนี่ยผมตอกทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้เฟด ตัวร่องเฟดเนี่ยมัน ไม่แน่นมาก พอไม่แน่นมากเนี่ยสมมุติผมตอกมุมตรงนี้ให้มันงอลงนะครับ ถ้าเกิดเราตอกมุมงอลงปั๊บเฟดอีกข้างหนึ่งมันจะกระโดด วิธีที่ผมจะทำก็คือเดี๋ยวผมลงกาวก่อน พอลงกาวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาตอกมุมนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำหมดทั้งหมดนี้ แล้วเดี๋ยวจะหยอดกาวให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมตอกเฟดลงไปหมดแล้ว นะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้คือก่อนที่เราจะลงกาวเนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะลงกาวเนี่ยเราต้อง make sure ก่อน ก็คือ ต้องมาวัดความสูงของตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เวลาวัดวัดที่ละสามเฟสนะครับ โอเค นะครับ เช็คให้หมดก่อนลงกาวนะครับ โอเคครับผมเช็คเรียบร้อยละระดับเฟสโอเคนะครับ ทีนี้เราจะลงกาวกัน มันจะเป็นกาวร้อนนะครับ super glue ผมก็จะต่อ ให้มันปลายมันเล็กๆเนาะโอเค วิธีการลงนะครับ ค่อยๆหยอดนะครับ อย่าหยอดเยอะ อ่า อย่างเงี้ยครับ หยอดลงไป มันจะไหลลงไปใต้เฟสนะครับ ถ้าเกิดเราเห็น ทีนี้ผมวางวัสลีนไว้เรียบร้อยเนาะ มันก็จะไหลลงไปโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นนะครับ ทำแบบนี้ครับ ไปจนครบนะครับ ทุกเฟส นะครับ โอเค ก่อนหน้านี้เราหยอดกาวติดเรียบร้อยเนาะ ติดเฟสเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการตอกมุมเฟสให้ลงมา ให้มันรับกับขอบของ fingerboard นะครับ ทีนี้ เวลาตอกเนี่ยมันจะใช้นี่นะครับ ใช้ไม้ตัวเดิม นะครับ เอาไปทาบที่ขอบเฟสแล้วก็ ใช้ค้อนตอกหรือว่าใช้อะไรตอกก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ลักษณะของมันก็คือเรามีไม้เนาะ แล้วเราก็เอาวาง วางทาบเอียงๆนะครับ เอาวางทาบเอียงๆอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ใช้ตอก เพื่อให้ขอบเฟสเนี่ยมันงุ้มลงนะครับ ให้ขอบเฟสมันงุ้มลง โอเค โอเคครับ หลังจากที่เราตอกขอบของเฟสเนี่ยลงไปได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ตัดเฟสกันโดยตัวนี้นะครับ เอาไปตัดด้านข้างนะครับ ตัดแบบนี้ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ขอเอาที่เตียงพ่อ จังแม่ จะได้เค้กจัง
อ่า พ่อตัดเฟสอยู่ลูก
ไม่
ไม่เหรอ พ่อตัดเฟสก่อน นี่
ขอเอาเค้กที่
ระวังลื่นครับ
ของป้องอามาแล้ว
พ่อเอามาแล้ว เดี๋ยวพ่อตัดเฟสก่อน
ไม่ ไม่เค้กที่เตียงไหมพ่อ พ่อ
หืม
พ่อมาให้สอบแล้ว
อ่า พ่อมาที่ช็อปแล้ว
ไปห้องเก็บของได้ไหมพ่อ
อ่า ไปได้ครับ แต่ว่าอันตรายนะ ต้องระวังนะครับ
เอามาแล้ว มันต้องเอามา
ครับ
เอามาแย้มพ่อ
ครับผม
ต้องจ่ายเงินก่อน
ต้องจ่ายเงินก่อนด้วย
ต้องจ่ายเงินก่อน
น้องสิงห์มีเงินไหมครับ
นี้ต้องจ่ายจ้างก่อนนะ
ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ
เก็บไว้ มันหมุนได้ อันเอามา พ่อจ่ายจ้างหน่อย
อ่าพ่อจ่ายตังค์ โอเค ตอนนี้เราตัดเฟดเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องทำสามสิบห้าดีกรีนะครับ ด้วยตัวนี้
พ่อจ่ายตังนี้หน่อย
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวทำ สามสิบห้าดีกรีนะครับ
ไม่อยาก
ของสุจนแม็กนะครับ ก็คือเราจะ เอาตะไบตัวนี้ไปถูขอบเฟด
อยากเอาครับ
อย่างนี้นะครับทั้งสองด้าน
ไม่อยากเอาใจจัง
อ้าว นายช่าง
เอาไม่ช่าง
นายช่าง
พ่อยังไม่จ่ายตังนี้นะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเลเวลกันนะครับ วิธีการเลเวลก็คือทำตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ไปถู เนาะ เอาตรงนี้ไปถู จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ
ไม่สีหวานไม่ได้
ครับ เดี๋ยวเรามาทำสามสิบห้าดีกรีกันต่อเนาะ ทีเนี้ยถ้าเกิดสังเกตให้ดีครับ ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก แล้วก็จะมีล็อกตัวตะไบไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ด้านที่เป็นไอเนี้ยครับ พลาสติกปกติเนี่ย มันจะฝืด และเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะเก็บฝุ่นผงที่มันเป็นผงเหล็ก ดังนั้นผมจะใช้เมื่อก่อนเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมจะใช้กระดาษกาวมาแปะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใช้ไปสักพักเนี่ยกระดาษกาวมันจะขาด ซึ่งตัวที่ใช้แล้วดีที่สุดณตอนนี้ที่หาได้ก็คือตัวนี้ครับ เราก็ใช้เทปกาวสองหน้าเนี่ยแหละครับ แปะลงไปเลย โดยที่ไม่แกะออกเนาะ ก็จะใช้มันแบบนี้แล้วมันจะลื่นนะครับ เวลาถูมันจะถูง่าย นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะเลเวลจน จนเฟดเนี้ยจนไม้ตรงนี้ครับ ต้นไม้ขอบเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู ตรงไม้ขอบตรงนี้ครับ ขอบขอบของมันเนี่ย ถูกกินด้วยตัวตะไบตัวนี้ นะครับ กินเข้าไปสักระยะหนึ่งจริงๆก็ประมาณสักมิลหรือมิลครึ่งเลย นะครับ โอเค พอทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ฝุ่นนะครับด้วยแปรงนะครับ เอาพวกตัวที่เป็นเศษเฟดออก ซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยให้เฟดเนี่ยเราต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วยนะ เราต้องเคลียร์ที่ตัวนี้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยให้เฟดเนี่ยครับ เป็นผงๆแล้วมามาติดอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะกินเฟด ก็คือระดับระนาบของเฟดเนี่ย มันจะถูกเหมือนตะไบลงไปด้วยนะครับ ซึ่งไม่ดี โอเค เดี๋ยวเรามาตะไบกันต่อ จะเห็นได้ว่าเราจะเริ่มเห็นผง fret นะครับ หลุดอยู่ตามนี้ แล้วก็จะมีติดอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ เราต้องเคลียร์ออกตลอดนะครับ ทำไปสักพักต้องเคลียร์ตลอด ตัว fret ที่อยู่ด้านในในเนี่ยครับ ด้านในในเนี่ย แถวๆเนี้ย ตัว fret เนี่ยมันจะใกล้กัน พอมันใกล้กันเนี่ย เวลาที่เราตะไบเราจะใช้แรงเยอะครับ เหมือนมันมีแรงต้านจากตัว fret เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดในส่วนของ fret ด้านนอกเนี่ยครับ ตะไบแป๊บเดียวมันก็จะลงละนะครับ ซึ่งเวลาตะไบเนี่ยเราต้องระวังว่าไม่ให้มันแอนเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ไม่ให้มันแอนเข้าไป เราต้องพยายามตะไบให้มันตรงนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอทำต่อให้เสร็จแล้วกันนะครับ ทำทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โอเคครับ ทีนี้พอเราทำ สามสิบห้า ดีกรีเสร็จนะครับ ถ้าเกิดเรามองตัวที่เป็นขอบ เป็นขอบของ fingerboard เนาะ เราจะเห็นว่าผมจะทำให้มันแบบกินเนื้อไม้ไปหน่อยนึงนะครับ ตลอดคอเลยนะครับ ตรงนู้นก็เหมือนกันนะครับ อ่า เหมือนกัน ทั้งสองด้านนะครับ จะถูกทำแบบนี้หมดเลยนะครับ เพื่อให้เวลาเราเล่นเนี่ย เราจับแล้วมันแบบ comfort กับมือนะครับ เวลาเราจับแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับโค้งมาด้วยมารับกับมือ ทีเนี้ย fret มันยังคมอยู่เห็นไหมเนาะ เราก็ต้องปรับให้มันแบบ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย มันมีความมนนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอเราปรับเสร็จเนี่ย เราก็จะมาทำโค้งตรงนี้ให้มากกว่าเดิมอีก เพราะตอนนี้มันป้านๆเนาะ ฉากๆเนาะ ตรงๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้มันโค้งลงนะครับ โอเค ทีนี้ตัวตะไบที่เราใช้ตะไบขอบ fret ตรงนี้ครับ มันจะเป็นตัวนี้ เนาะ จะเป็นตัวนี้ ซึ่งด้านนี้ครับที่เป็นด้านสัมผัสกับ fingerboard เนี่ย มันจะไม่มีคมของตัวตะไบเนาะ แต่ว่าขอบๆเนี่ยจะมีครับ ด้านข้างมี เพื่อทำให้ไม่กิน เนื้อไม้นะครับ เวลาตะไบนะครับ ตะไบเป็นแบบนี้นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะ แต่ผมจะถนัดทำทางเดียวไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งค่อยค่อยมาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นกลิ้งอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะแตะตั้งแต่ขอบเฟดไปจนด้านบนเนาะ เกือบถึงด้านบนนะครับ พอเราลบมุมเฟดเนี่ยครับ ได้ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย ความคมของมันเนี่ยก็หายไปประมาณหนึ่งเนาะ แต่ว่า มันก็ยังดูไม่ค่อยสวยงาม เราก็จะเก็บงานด้วย กระดาษทรายนะครับ เป็นกระดาษทรายขัดเหล็กทั่วไปนะครับ ตั้งแต่ใช้ตั้งแต่เบอร์ประมาณแปดร้อยนะครับ เวลาเก็บเนี่ยก็พับมุมมันอย่างนี้ พับมุมมันอย่างนี้ แล้วเอามาขูดเนี่ย ขอบเฟด ขูดอย่างนี้นะครับ ตัวความคมหรือว่าความไม่เนียนเนี่ยมันก็จะหายไปประมาณนึงนะครับ แล้วก็ถู fingerboard ด้วยวิธีการแบบนี้ด้วยนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วพอเราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่อยเอาไป buffering นะครับ ก็คือเอาไปเข้าเครื่องขัด ทีเนี้ย fret มันจะขอบ fret มันจะสวยงามมาก แต่ถามว่าไม่เอาเข้าเครื่องขัดได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีเราไม่ใช้ได้ไหม ตอบว่าได้ครับ ไม่จำเป็นนะครับ ใช้มือขัดไปให้มันมนๆได้หมด โอเค เดี๋ยวผมจะขัดให้ดูนะ ต้องเล่าแบบนี้ว่ากีตาร์ตัวนี้ครับ ผมทำเพื่อเล่นเองเนาะ ดังนั้น งานก็คือจะเก็บเพื่อให้เล่นได้เรียบเนียนเฉยๆ ไม่ได้เก็บเพื่อความสวยงามเนาะ งานนี้ไม่ได้ขายนะครับ เล่นแล้วให้มัน comfort กับมือครับ ไม่กัดนิ้ว ไม่บาดนิ้วนะครับ เล่นแล้วก็มีความโค้งมน ด้าน fret ที่เป็นสำหรับมือจับเล่นฝั่งนี้ครับสำคัญเนาะ เราก็ต้องพยายามทำให้มันมนๆมากที่สุดนะครับ เราเก็บงานพวกนี้ครับหนึ่งคือเพื่อความสวยงามเนาะ อย่างที่สองก็คือเพื่อ ไม่ให้มันบาดนิ้วเราแค่นั้นเองครับ ถ้าเกิดงานทำขายก็จะต้องทำดีกว่านี้เนาะ อันนี้มันทำแบบง่ายๆนะครับ หรือว่าเราทำรับงานซ่อมครับ เราก็ต้องซีเรียสเรื่องพวกนี้นิดนึงนะครับ บางทีเนี่ยงานซ่อมเนี่ยอย่างพวกที่เป็น กีตาร์ของลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อแลกเกอร์ที่ขอบมุม fret เนาะ ต้องคุยกับลูกค้าให้ชัวร์ว่าคุณจะทำแบบ ที่กินเนื้อไม้ด้านข้างหรือเปล่า หรือไม่กิน เพราะบางทีเนี่ยอย่างเช่น Fender เนี่ยมันก็จะเป็นโค้งอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องกินเนื้อไม้เนาะ แต่ว่ากีตาร์โปร่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงๆนะครับ มีความโค้งขึ้นมานิดเดียว ดังนั้นปกติเนี่ยผมจะเคลียร์หมดนะครับแลกเกอร์หายก็ต้องคุยกับลูกค้าเนาะ เพราะหายเฉพาะส่วนนะครับ หายนิดเดียวประมาณหนึ่งมิลอะไรเงี้ยหนึ่งมิลหนึ่งมิลครึ่ง เวลาโดนที่ fingerboard นะครับ ถ้าเกิดเป็น fingerboard แบบ rosewood เนี่ยมันก็จะง่ายหน่อย แต่ไม่ควร ขัดไปทางด้านนี้เนาะ ควรขัดตามทางไม้ แต่ตัวขอบตรงนี้ครับ เราแตะแค่เฉพาะขอบไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คืองานที่เก็บด้วยกระดาษทรายเบอร์แปดร้อยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในกล้องนี่มันอาจจะดูยากไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นงานโค้งๆนะครับ โอเค ก็คือขอบมันจะเป็นประมาณแบบนี้ นะครับ เก็บเบอร์แปดร้อย ซึ่งตัวนี้ผมจะพออยู่แค่นี้แหละ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นกีตาร์โปร่งปกติเนาะ มันก็ยังต้องมีการปรับ level fret นะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าถ้าเกิดเป็นกีตาร์โปร่งปกติเนาะ มันจะมีการ level fret ด้วยเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันเป็นกีตาร์แบนแล้วก็ผมเคลียร์ไม้แบบเรียบร้อย แล้วก็ ตอนลง fret เนี่ยก็วัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ วัดระดับทุกอย่าง ดังนั้นตัวนี้ผมจะไม่มีการเลเวลเนาะ เหมือนก็ลง fret ไปเลยตามปกตินะครับ เช็ค fret ทุกตำแหน่งเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ต้องเคลียร์กาวร้อนอยู่นิดหน่อยเนาะ ปกติจะใช้วิธีขูดแบบนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวกาวมันก็จะหลุดมาเลย เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ได้ซึมเข้าเนื้อไม้นะครับ มันอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทาตัววัสลีนก่อนเนี่ยมันจะซึมเข้าเนื้อไม้ นะครับพอมันเข้าซึมเนื้อไม้ปั๊บเนี่ยมันก็จะขูดยากละ นะครับ ทีนี้ผมลงไว้แบบบางๆมากดังนั้นมันจะไม่ค่อยเห็น ความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับปกติก็จะเคลียร์มาเป็นแผ่นเลยถ้าเกิดมันลงแบบหนาๆเนาะตอนนี้ผมเคลียร์กาวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยด้วยความที่สีเคลือบของกีตาร์ตัวนี้มันถูกลอกออกเนาะผมก็จะแก้ด้วยไม่ใช่เรียกว่าแก้ดีกว่าครับเรียกว่าช่วยป้องกัน นะครับด้วยตัวนี้เดี๋ยวผมใช้ Two Oil นะครับชโลมบน fingerboard นะครับ layer บางๆเท่านั้นถ้าเกิดใครไม่มีจริงๆจริงๆ Two Oil ไม่ได้สำคัญมากเนาะอันนี้มันเอาไว้เคลือบคอกีตาร์เลยถ้าเกิดไม่ซีเรียสมากก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้เป็น lemon oil นะครับเวลาทาใช้นิ้วทาไปเลยนะครับตามปกติผมปาดออกมาละ แล้วก็ทาไปบางๆนะครับให้มันซึมรักษาเนื้อไม้ ไม่มีอะไรมากครับตัว Two Oil นะครับหาซื้อได้ที่ม็อกฮามีหรืออะไรเนี่ยแหละครับ search ใน Google ก็ได้ครับก็เจอนะครับ จะอยู่ตรงแถวแถวพาหุรัตน์ครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนาะ มันจะเป็นน้ำมันทาด้ามปืนน่ะแหละครับ ซึ่งถ้าเกิด เราใช้นิ้วทาเนี่ยครับเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะมาเคลือบมือเราก็ต้องล้างออกให้ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้ติดเหมือนติดทนนานนะครับส่วนน้ำมันที่มันเปลอะเฟดเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับก็เดี๋ยวค่อยเช็ดออกตอนที่มันแห้งมันจะแข็งเป็นฟิล์ม นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักพักก็แห้งแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมีการปรับ shape ของตัว nut นิดนึงเนาะปรับฐาน nut ก่อนฐาน nut เรียบแล้วนะครับก็ปรับด้านนี้นะด้านติด fingerboard ทีนี้นะครับเห็นไหมว่า ด้านหลังของ nut มันยังไม่สวยงามนะครับเดี๋ยวก็มีการปรับนิดหน่อยโอเคนะครับ nut ก็ถูกปรับมาเป็นแบบนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ละนะครับแล้วเดี๋ยว set up นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันนะครับทีนี้เวลาเราใส่ nut เนี่ยมันต้องหยอดกาวด้านใต้ไปนิดนึงจะเป็นกาวร้อนหรือว่ากาวธรรมดาก็ได้แต่ไม่ต้องเยอะนะครับก็แค่เอาให้มันอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมใช้ wood glue นะครับเอลเมอร์ไม่ต้องเยอะนะครับจริงๆอันนี้เทมาเกินด้วยปาดไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็ทานะครับ แล้วก็เอาไปวางได้เลยนะครับ วางตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่ให้มันเพี้ยนเนาะ โอเคทีนี้ก็ใส่สายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่สายกันเลยนะครับ เราต้องใส่สายให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมเนาะ หมายถึงว่าการเกลี่ยสายก็อยู่ภายใน ตำแหน่งเดิมของเขานะครับสาย สาย สี่สายห้าสายสามสายสองเนี่ยเกลี่ยออกไปด้านนอกนะครับ ก็คือออกไปด้านนอกหัวด้านนี้ออกไปด้านนอกหัวนะครับเดี๋ยวใส่สายเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับโอเคครับ ใส่สายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คืองานนะครับ refret เล่นเองเนาะเพราะว่าตัวนี้ผมกะเอาไว้เล่น ด้วยความชอบส่วนตัวที่มันเป็น Yamaha แล้วก็ ปีเก่านะครับ fingerboard ผมโอเคกับสีนี้เนาะ ผมว่ามันสวยดีนะครับ โอเค งาน fret ก็ตามปกติด้วย fret ที่เราไม่ได้ทำการเลเวลเนาะ มันมันถูกใส่มาพอดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องไปขัด fret อะไรมากมายนะครับ เก็บงานเฉยๆ โอเค โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมากนะครับเอ่อถ้าเกิดผมพอมีเวลากลับมา shop ที่ต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรสนุกๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนลองสอบถามได้นะครับว่าขั้นตอนนี้เป็นยังไงครับพี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ หน้าก็จะ มันๆหน่อยเนาะ ร้อนๆนะครับโอเคขอบคุณมากที่รับชมครับสวัสดีครับ
ให้บีบ
อ่าให้ปิดก็ได้โอเค นะครับ